สวัสดีครับทุกคน เช้านี้ที่คอกงัวคือเก่า มาออกมาเอาเฟืองให้งัวยามมื้อเช้าก็สิกลับไปเฮ็ดกับข้าวให้ลูกกินไปโรงเรียน แล้วค่อยสิมาเอางัวออกคอก ไปเล็มหญ้าอยู่ทุ่ง ไผไผเอ้ย งามตาเอ้ย กินเฟืองก่อนเด้อลูกเด้อ มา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 เร็ว เอาเฟืองให้เด้อ เดี๋ยวมากิน ยุงหลายบ่ได้นอนบ่นอนนี่เนาะ หือ ยุงหลายบ่ ได้นอนบ่นี่ลูก หือ ไผไผ ยุงหลายบ่ลูก หือ ได้นอนบ่ บัญญากาศรอบๆก็กำลังสลัวสลัว เสียงนกก็วี้ว้าววี้ว้าวอยู่นะ หนาวบ่ หือ ไผไผ ยุงหลายบ่นอนบ่ได้บ่ หือ งามตา เป็นหยังน้อคือเหงาเหงาซึมซึมน้อ หือ ยืนหลายง่วงนอนบ่บ่ได้นอนบ่ ยุงหลายบ่ลูก โอ้ย ปล่อยของตั่ว พระกำลังลั่นระฆัง จั่งหันเช้า เกลือไว้ให้เลีย ไปแล่ ครับ ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชมคลิปจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลก์ทุกแชร์ขอบคุณครับ สวัสดีครับ